นี่อาจเป็นเจ้าของบ้านก็ได้ครับผม <laughs> นี่ว่ากางเกงในครับผม ใส่ได้ดำดมมันก็นะ <laughs> ตาดีไว้ดำดิ โอ้ย หอมหอมวันนี้แหละ หอมกลิ่นหยังเนาะวันนี้ ดักแด้ทอด หนอนต้มไหมครับผม แต่ก่อนผู้เฒ่าสาวปักดอกไปหากินแต่นี่แหละ ยามมันออกเบิดก็แกะกินเลย ดึงออกได้ออกจากตัวมันเลย หิวครับ แซ่บครับผม บอกเลย อ่ะ ดับทักทายหน่อยก่อน
นี่ครับ
ที่มันอยู่นำไม้ไผ่หรือว่าต้นสาคูเขาเอิ้นหยังนะครับ แต่อีสานนี่แบบนี้เลยล่ะ แล้วก็ซุมมันอยู่ในเหง้ามันแล้วก็เหง้าอ้อย เขาเอิ้นด้วงอันนั้น ดึดๆ ดึดๆ แซ่บมากเลยเมนูนี่แหม ยอมรับเลยครับผม กรอบนอกนุ่มในกรุบๆ ดีมาก
มัน
มัน มันๆ นัวๆ รสดี โอ้ย หยุดบ่อยู่ตีมือไว้โลดนี่ อีหลี สุดยอด มันฮ้อนพร้อม บ่ปล่อย บ่ปล่อยรอด สุดยอด แซ่บมากผม เยี่ยม โอ้ เยี่ยม <laughs> แซ่บหลายผู้เดียว เยี่ยมเลย ว่าหยังเบิดไปหลายเป๊กล่ะ หาน้องล้างรถ โอ้ แซ่บคักอีหลีครับผม เอา สาวก่อนพี่ แล่นเลย เอา
อะไรคะ
มาขอใบกะเพราซื้อเบียร์ด้วย
มาขอใบกะเพราอยู่หลังบ้านเต็มเลย
โอเค นี่แหละ
เดี๋ยวพอได้บ่
ได้ครับ ได้ ขอบคุณน้องบิวเนาะ
พอได้อยู่ใช่ไหม
โอเคครับผม สวยเหมือนเดิม <laughs> อ่ะ เด็กกะเพราคนสวยไปผัดครับมื้อนี้ ของน้องดำมันปลูกยังบ่ติดครับผม นั่นแหละ เอาเยอะๆ เลย ยังหอม พี่ต้นผียังงามครับ นี่เอาต้นงามๆ นี่ โอ้โห ต้นนี้สุดยอดเลย เอาดอกมันด้วย เด็ดไปเลยครับผม เด็ดช่วยกันนะครับ นี่ แสดงว่ามันผัดบ่อยเด้นี่ จนเหี่ยนเบิดเนาะ เด็ดมากเลย นี่อาจเป็นเจ้าของบ้านก็ได้ครับผม <laughs> นี่ว่ากางเกงในครับผม ใส่ได้ดำดมมันก็นะ <laughs> ตาดีไว้ดำดิ โอ้ย หอมหอมวันนี้แหละ หอมกินอย่างเนาะวันนี้นี่ โอ้ น้องๆ แต่ละคนสวยป่ะครับผม ชมๆ หลายป่ะนี่ โอ้โห โคกตำดีครับอยู่นี่ สะใจเลย พอดีซ้ำนี่ กระเทียมต้องได้หลายแบบนี้ ผมมักกระเทียมครับผม ตำไปจนละเอียดพอดีเข้ากัน พริกแห้งนี่บอกเลยครับผม แซ่บ ตอนมันสิขาดพริกสดบ่ได้ ถ้าผัดแต่พริกแห้งเลย มันกับความหอมมันบ่ถึงครับผม มันบ่แซ่บปานใด ลองเบิ่งแล้วครับผม ต้องให้มีพริกสดนำ นี่ครับ วัตถุดิบเฮาเต็มถ้วยใหญ่ๆ เลยนะครับนี่ รับรองครับผม เดี๋ยวสิแยกหมึกออกก่อน เพราะสิผัดเนื้อให้หอมๆ เห็นแล้วครับผม ผักเกษตร บ้านน้องดำน้องบีครับผม กำลังอ่อนๆ เลย กินกับป่นก็แซ่บครับผม เดี๋ยวสิหาส้มตำมาเฮ็ด โอ้ย นกนอนอยู่นี่พร้อม บินออกไปแล้ว พอดีเลยครับนี่ ต่อไปมันสิเป็นฝักเลยครับผม แต่เป็นฝักก็แซ่บอีกแบบ แต่ผมมักอ่อนๆ มันสิพร้อม มันมีรุ่นอ่อนแบบหลายสไตล์เลย รุ่นนี้ครบเบิดเลย ถ้าเป็นสตอนี่มันสิสุดยอดมากเลยครับนี่ ผักเกษตรบ้านผมเอิ้น อันนี้น้ำมันหมูแม่เจียวให้ประจำเลย ซุมื้อนี้บ่ได้ใช้น้ำมันตลาดเลย แม่เพิ่นมักไปตลาดแล้วก็มันสิมีคนขายหมูที่เขาเจ้าสิมีเศษหมูสิ มันเขาเจ้าจักสิเอาไปเฮ็ดหยังดีครับ ก็ให้กันฝากกันมา เพิ่นก็เลยเจียวเป็นน้ำมันหมูมาเฮ็ดแบบนี้ได้ตลอดเลย นี่ เอาไว้ใกล้ก่อน ความหอมของพริกกระเทียม ส้มตอนมันถึงน้ำมันนี่ครับ น้ำมันหมูด้วย กระเทียม พริกแห้ง พริกสด สามอย่างครับตอนนี้ เดี๋ยวสิคั่วให้มันแบบ ได้เห็นตอนกลางวันครับ สีสวยมาก มีกลิ่นหอมนิดนึงแล้ว ใส่เลยครับ พอเขาสิคั่วไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันสิไหม้ เราสิเน้นให้แบบหมูสับเขาแบบ นี่ส่ำนี่ 30 บาทเด้อครับนี่ มันผัดขายอยู่ร้าน อีหลี ส่ำนี่แหละนี่ เราถือว่าได้เยอะเด้นี่ เออ นะ เราจัดเต็มครับผม ภูเขาเลย โอ้โห พริกอยู่หน่อยไปเลย ไหน นี่นะครับ ใช้เวลาตรงนี้ล่ะ คั่วไปเรื่อยๆ ก่อน สูตรผม ผักเฮาอย่าเพิ่งใส่ เดี๋ยวมันสิสลด เราต้องใส่แบบสุดท้าย สูตรน้าเพิ่ม คนที่หั่นสุดท้าย ผมได้ใส่ถิ่มแปะลงสุดท้าย หอมมันยังสิหวานเหมือนเดิม แล้วก็มันเป็นติดมันครับผม แต่ว่าเกรดดีมากเลยซุมื้อนี้ ของใดที่เป็นของเป็นถุงแล้วแช่เย็นได้นี่ ต้องเฮ็ดเกรดดีครับ จั่งสิได้ขายได้ เฮ็ดบ่ดีนี่ โอ้ย บ่มีไผซื้อ โชว์การคั่วแบบขั้นเทพครับผม ใส่จักหน่อย ใส่คนด้วย แก้วปราบเซียน แก้วก็แซ่บมากกว่าเก่า ผมว่าการใส่เหล้านี่มันสิดับกลิ่นสาบคาวของเนื้อได้ เป็นความเชื่อแบบทำให้เนื้อนุ่มหอมหอมขึ้นมา ครับ ตักน้ำออกครับผม สูตรผม อย่างแห้งที่สุด แต่คนมักหมูนุ่มๆ ตอนนี้พอดีเลยเด้อครับ แต่มันสิรสชาติแตกต่างกัน ลองเบิ่งสูตร Luk Esan ครับผม ต้องคั่วให้แบบคือกะเพราพวกแห้งๆ กะเพราเนื้อแบบกะเพราเป็ดนี่ต้องคั่วแห้งๆ หอมๆ ครับผม ให้มันไหม้กระทะพร้อม ครับ แล้วตักออกไปเรื่อยๆ เอาแห้งๆ ครับผม อันนี้เฮาปรุงเป็นน้ำซุปได้ แต่ผมบอกเลยว่าแสบลิ้นจาม <coughs> เลยนี่ ครับ เริ่มได้แล้ว ผมต้องถึงอาจจะไฟอ่อนนะครับ ที่คั่วไปเรื่อย จับเวลามาเมื่อกี้นี่ 10 นาทีอยู่นะครับผม แต่ให้รวมกับตอนที่ 15 แล้ว ผมบอกเลยตอนนี้ 10 นาทีกว่าขึ้นไป ใช้เวลาเล็กน้อย ผมมักแบบนี้ครับผม คือเฮาไปกินผัดกะเพราแบบข้าวกล่องมันจะแบบเป็นชิ้นไผชิ้นมันน่ะ บ่ต้องให้มันติดกัน ไม่ไหม้ทุกตอนพร้อม ไม่ไหม้แล้วมันมีความหอม สังเกตพริกก็ได้ เริ่มได้แล้ว มา ต่อไปใส่ผักลงไป ดูผักเขา ทีเดียวเลย พริกหยวก ถั่ว แล้วก็หอมใหญ่ครับผม เอาละกล้อง เพิ่มสีสันครับ มันไม่ได้เพิ่มสีสันครับผม หอมใหญ่นี่เฮ็ดให้ผัดกะเพราเฮาแซ่บขึ้นมาแบบ 100 เปอร์เซ็นต์ ธรรมดาสิแค่ 80 เปอร์เซ็นต์ความแซ่บ การใส่หอมใหญ่ลงไปนี่ผมบอกเลยก็พริกหยวกนี่แซ่บมาก บ่ได้เพิ่มปริมาณ บางคนไปมองว่าเพิ่มปริมาณ แต่ถั่วฝักยาวนี่อาจจะเพิ่มปริมาณก็ได้ครับผม แต่ก็แซ่บอีกแบบ ต้องคั่วแบบนี้ครับผม ใจเย็นไปเรื่อยๆ เริ่มจากซีอิ๊วขาวก่อนเลย กะนะครับ กะเอาอย่างเดียว แล้วปรุงรส ซอสหอย มันบีคนให้หน่อย คนเลยครับ คนเลย นี่นะครับ แล้วก็น้ำตาล แต่ว่าเป็นคนมักหวานจ๋าเลยครับผม แต่ซุมื้อนี้ใส่แบบแค่นี้เป๊ะผมบอกเลย เพิ่มหวานนำนิดๆ ขาดบ่ได้
อ๋อ
ที่เด็ด อันนี้หน่อยนะผม เพราะว่าเรามีแบบนี้ด้วย อันนี้รอบสอง ขาดบ่ได้ครับ ขั่วใหม่ๆ แล้วเราต้องให้สีมันมีกลิ่นแบบซีอิ๊วดำ แต่ใส่เยอะมันสิเฮ็ดให้รสชาติเสียหายครับ ตอนที่จบเราก็มีพริกไทยดำหอมๆ หอมมากเลย ใบกะเพราจัดเต็ม ขอบคุณใบกะเพราด้วยนะครับผม ใบกะเพรานมโต มี กกน. ด้วย <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยวผัดให้ใบกะเพราเข้ากันปุ๊บ แล้วก็เอาเลย
โอ้โห จะลดแล้ว
เรามีท็อปปิ้งสุดท้ายคือปลาหมึก อันนี้สุกง่ายอยู่แล้วครับผม อันนี้กรุบๆ อยู่แล้วครับผม สุกง่ายมาก นี่ครับ ที่ผมอยากขั่วมันเป็นแบบนี้เลย แต่พอเขาใส่เครื่องปรุงลงไปแล้ว มันมีน้ำขึ้นมานิดหน่อย ไม่เป็นหยังครับผม ครับ ลองผมรอเบิ่งกันชิมเลย สิบ่ปรุงหยังเพิ่มเลย สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
นะครับ กะเพราถาด ให้เรียกแบบเมนูนี้เอิ้นตั้งชื่อหยัง ให้แม่ดำตั้ง
กะเพราโคตรถาด
<laughs> มันต้องแบบกะเพราหมูสับผสมหมึก พริกแห้งบวกพริกดิบเนาะ อาจจะดูแบบนะครับ ราด ขอราดนี่ก่อน ครับผม
ไข่ดาวยางมะตูมครับ
เขามีสามคนนะครับผม แต่เขาเสีย ให้น้องบีไปชิ้นหนึ่ง น้องบีมาเอาจานมาครับผม
หลังกล่อง
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
โอเค คนละเต็มที่
หอม
ก่อนอื่นต้องนี่ น้องดำมีของฝากครับผม ขอบคุณน้องดำหลายๆ น้องบี น้ำพริกหยัง
น้ำพริกตาแดงครับ
ตาแดงทางเหนือนะครับผมนี่ สุดยอดอยู่แล้ว น้ำพริกเชียงใหม่ตาแดง
แม่ส่งมาให้
อันนี้ใส่ในตอนผัดกันเลยนี่ มาใส่คนพร้อมบ่
ครับ
โอเค ได้ครับผม โอ้โห แซ่บมากยังกินอยู่ ถ้าน้องดำนี่เป็นคนกินอาหารแบบเฮ็ดแซ่บแต่ว่าความเผ็ดนี่สิสู้ไหวบ่เอาลองก่อนเลย ให้น้องจัดก่อนครับผม
อื้อฮือ
เป็นไง ได้บ่
แซ่บมาก
มา นี่ จัดเลยไข่ดาวเยิ้มๆบ่ต้องรอกันครับผมน้องบีก็กินข้างหลังกล้องครับผมตากล้อง
ดูครับ อื้อฮือ
บ่ถามอยากกินนะครับผม <laughs> แต่คนมักนิ่มๆอาจจะบ่ถูกใจครับแต่ว่าบอกเลยว่าแบบขั่วใหม่ๆแหมๆมันแซ่บ ลองนำกินก็ได้
อื้อฮือ
มาลองนำจะเอาแต่ไข่แดงเลยเอาสูตรน้องดำเหมือนกันนะนี่ครับหายากเลยผมเห็นแบบบางคนเขาเจาะกินแต่ไข่อันหมองแดงอีหลีเด้ ผมมีแต่แบบตัดเป็นส่วนแล้วกินเด้
จุดไม่อยู่เลยครับ
จัดเลยครับผม จานเขาเลื่อนได้คือจานประเทศจีนเลย
<laughs> มีความกลมกล่อมครับ
ผมความแบบไหน
นี่ ผมก็แบบ
<laughs> น้องหนวดหมึกนะ มันอีกแบบหนึ่งครับผมบางคน ถ้ารีบพัดนี่มันก็เลยแบบนิ่มๆรสชาติอาจจะแซ่บเพื่อกันแต่ว่า ความแข็งแข็งนี่แซ่บอีกแบบหนึ่งแข็งบ่ แข็งแล้วมันแซ่บหอม
มันหอมแบบ หอมแต่คั่วพริกแล้ว
<laughs> คนอยากกินนี่มันคือน้ำเต้าขัวแท้
<laughs> สุดยอด อืม
ในการ
แซ่บมากผมบอกเลย
เจ้าเขาแบบนี้มันแข็งเข้ามาแบบมันสุดยอด แล้วแตงเขาเป็นแตงแบบแตงไล่
แตงไทยใช่ไหมพี่
รออีกแสดงครับ
อืม
เผ็ดปะ มาครับเราเบิ่ง
สุดยอดครับ
ใจปะ นี่ครับนานๆเจอ เดี๋ยวมานี่โทรศัพท์
พี่ตาแดงครับเนี่ย
โทรศัพท์ผู้ใดนี่
หนู
นี่ครับโทรศัพท์น้องบีรูปกี่ตัววะนี่ โอเคหยอกหยอก หยอกต้องขอได้หน่อยผม พริกตาแดงพอพริกไปใส่ประเทศนี้เฮียซ้ำ โอ้ยซ้อน
สีเดียวกัน
อืม
แต่ก่อนเรางามบ่
ฮะ
งามงามแต่ตอนนี้งามเลย ถึงหายแล้วเนาะกูประเทศนี้ มึงต้องมาอีกเด้อประเทศนี้ว่า
เมื่อก่อนผอมพี่
บ่ โอ้โหใส่น้ำพริกตาแดงแซ่บ
อืม
ตอนเขาว่าน้ำพริกตาแดงนี่เป็นแบบใดวะท่านคุยกันที่แรกอะถึกใจพี่ว่าผมบอกเลยว่าสุดยอดเลย number one ก็แม่เอามาจากวัดอีก
ผัดกะเพราสุดยอดมากเลย
บอกได้ลองแบบ จัดเต็มก่อน หอม
มันครบรสชาติเลยพี่
บ่เป็นหยังดอกดำจากไอ้ผู้สาวเราเก็บไปเพราะผมว่าเก็บหลายๆมันยังหอมแห้ง ปลาหมึกเป็นไงปลาหมึกเข้ากันบ่
นมเลยพี่
บอกแล้วสูตรนี้
อืม
แต่น้องเขาก็เฮ็ดกับข้าวแซ่บอะผม แต่น้องเขาบ่มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเพราะว่า เฮ็ดไปแล้วคนบ่ค่อยดูครับผม แต่เฮ็ดฝีมืออีหลี
แซ่บ
แต่มันเป็นการสอนให้คนรู้ว่าการเฮ็ดคลิปนี่ เราต้องเป็นคนรักการเฮ็ดคลิปอีหลีแต่สิเซาเฮ็ดแหมจักเซาเฮ็ดอิหยังล่ะเฮ็ดต่อไปอีก เมียบ่เฮ็ดบ่
ไม่ค่อยมีเวลาครับ
อ๋อมีเวลาเฮ็ด เดี๋ยวอาจสิมีจังหวะที่เราบูมก็ได้
ครับ
มื้อนั้นเอาสิไปหาปลาได้ปลาใหญ่ๆตัวหนึ่งอีกก็ได้ มาชน
นี่ครับไม่ได้ชนแก้วอย่างเดียวนะครับกับข้าวเราก็ชนก็ได้นะครับ
ไข่ดาว กับข้าวด้วย
อือหือ
<laughs>
แซ่บมาก อันนี้ผมไม่ได้อวยนะครับอันนี้จริงๆนะครับ
เราสิกินจนเบิดเลยครับผม
นี่
แต่ไข่ดาว เพื่อเฮ็ดเพื่อทอด พอดีเลยมันกรอบนอกแล้วก็เยื่อใน
ยำปลาตุ่มไหมพี่
เป็นไอ้ความแฮมแบบนี้ ไหนแฟนคลับเบิ่งครับ
แซ่บ
แฮมแล้วก็มันสิแบบมันสิเข้าไปในรสชาติแบบกรอบๆ
มันจะมีกลิ่นไหม้ของแบบอันเนี้ยแบบ
นั่นแหละครับผม บอกเลยแนะนำ
แนะนำเลยครับ ผมเพิ่งเคยลองครับเนี่ย
ต้องใช้เวลาเนาะ
แต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ
ครัวเล่นอยู่หั่นกินเหล้านำกันเบิดเบียร์3ขวด
แต่รับประกันนะครับว่าแซ่บ แซ่บมากครับบอกเลย
<laughs> จำมาเผ็ดบ่พอครับ เดี๋ยวพริกไทยอเมริกา รอนี่พอ
หอมพริกไทยครับ หอมพริกไทย
เผ็ดบ่
ไม่
โอเค เด็ดมากครับผมบอกเลย ใครอยากมาลองมาครับผมถึงใครอยากแบบมาลองอยู่สวน Luk Esan อยากมาลองบ้านน้องเขาอะน้องบี
อืม
ให้มาเล่นบ่
ใช่ครับ
อย่ามาเลยค่ะ
โอเคครับผม เดี๋ยวมานั่งกินอยู่นี่ก็เฮ็ดกินอยู่นี่ก็ได้ครับผม
นี่สูตรเดิมเลยครับ
มันติดขึ้นมาหอมแบบ
มันหอมเลยพี่
หอม
หอมพริกไทย
จะทอดไข่ดาวได้ดีครับผม แต่ผัดกะเพราเลย
แซ่บ
แต่มันเกา <laughs> เขากล้องแบบ ผ่านบ่นี่ขายได้บ่
โอ้
โอ้
ขายได้
น่ะ ต้องมีหยังแนะนำ
เอาจริงนะ ผมไม่อวยจริงนะ
ขายแบบ ขายแบบผัดกะเพราอย่างเดียวเลย
เนี่ย
เดี๋ยวรอเบิ่ง รอเบิ่ง
รอเบิ่ง
ครับ สวน Luk Esan อาจจะมีแบบสวนอาหารครับ รอเบิ่ง ผมจะมาจิ้มเอง เดี๋ยวให้เป็นแลนด์มาร์คถ่ายรูป สวยๆ รับแจมอายเขาเป็นเพศ เอาสิแข็งแล้วมันหวานกว่าเพื่อนครับผม
นี่จังเลยพี่
แตงไทย
แตงไทย
เนื้อมันจะแข็ง
แต่ถ้าแช่เย็นนี่จะอร่อยครับ
แหม่มันจะเย็นกรอบ
มันจะกรอบ
แต่ว่าหยุดยากเลยครับผม เลย วะ คลุกกับข้าวแบบ ว่าแล้ว ต้องสูตรนี้ครับผม ขั่วใหม่ๆ
ผมบ่เซาเลยเนี่ย
ขั่วใหม่ๆ หอมดึก
แซ่บดี
เลยครับ ตรงแบบนี้ครับ ผัดกะเพราอีกสไตล์หนึ่งนะครับผมแนะนำ
พวกแบบ
สไตล์ขั่วแห้งๆ
แห้งๆ อ่ะ
ตักออกแห้งที่สุดจังปรุงรส
มันจะมีกลิ่นหลายอย่างอยู่ครับ
นั่นแหละ
พวกเครื่องปรุงอะพี่ พวกพริกอะไรเงี้ย
พริกแห้งๆ แห้งหอบกรอบเข้ามาแห้งแซ่บครับผม
พริกแห้งกำมือหนึ่ง กับพริกสดกำมือหนึ่งอะครับ
เดี๋ยวจะไปหาน้ำมากินก่อนเข้ามาที่นี่ <laughs> โอเคครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ